สวัสดีและทักทายกันจ้า วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติของประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะ วันนี้ก็ขับรถเล่นกันไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่าวันนี้ไม่สามารถเดินได้นะจ๊ะ <laughs> มีเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยจ้ะ ก็เลยจำเป็นแค่ขับรถชมวิวชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะจ๊ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แดดดีมากๆจ้ะวันนี้จ้ะ แดดดีแต่อากาศค่อนข้างเย็นนะจ๊ะ อากาศติดลบจ้า เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมธรรมชาติริมถนนนะจ๊ะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยๆ แดดดีมากเลยจ้ะเพื่อนๆ อากาศค่อนข้างเย็นแต่ก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะ ก็ขอให้ใส่เสื้อผ้าที่รัดกุมจ้ะ ใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสภาพอากาศปัจจุบันนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขตบริเวณของ สตาร์เทเลอร์ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูเรือนะจ๊ะ เป็นเรือของพี่ชายจ้ะ ก็ไปดูตรวจสภาพดูว่าสภาพเรือเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ หลังจากหิมะตกเมื่อไม่กี่วันจ้ะ มีเรือก็ต้องเช่าสถานที่นะจ๊ะ ทั้งที่จอดบนบกและที่จอดในน้ำจ้ะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ถ้ามีเรือก็ต้องเนาะยอมจ่ายหน่อยใช่ไหมจ๊ะ แถบบริเวณนี้ก็เป็นสถานที่ของนักตกปลาตัวยงนะจ๊ะ ก็มีหลายคนมากจ้ะที่มายืนตกปลากันแถบบริเวณนี้นะจ๊ะ ก็อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะได้ตกปลากันอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ใจจริงก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหน้าหนาวนะจ๊ะ แต่ก็อยากให้ถึงหน้าร้อนจ้ะ เพราะว่าหน้าร้อนมีกิจกรรมให้ดูและให้เล่นให้สนุกสนานเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ เสร็จภารกิจการมาตรวจสภาพเรือแล้วก็กลับบ้านกันจ้ะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ ก็ทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับครีเอเตอร์มือใหม่จ้า สวัสดีค่ะ